เจมเช่นเดียวกันกับนะครับ his parents นะครับ ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเขานะครับ to France in a few days นะครับที่ฝรั่งเศสนะครับไปที่ฝรั่งเศสนะครับใน 2-3 วันนี้ choice ครับข้อแรกครับ need to move needs to move needing to move needing moving แล้วก็ are needed moving นะครับ ข้อนี้ครับนักเรียน วิธีวิเคราะห์ก็คือเราดูประธานเมื่อกี้เราบอกว่าประธานเป็นเจมคนเดียวใช่ไหมครับดังนั้นกริยาที่เป็นเจมสังเกตครับว่านี้เป็นเอกพจน์นะครับเป็นเอกพจน์กริยาเอกพจน์นะครับก็คือต้องเติม s นะครับดังนั้นกริยาตัวไหนเป็นพหูพจน์ตัดทิ้งเลยครับare need เห็นไหมครับเป็นพหูพจน์ครับ นะครับต่อมาครับตัวนี้ครับไม่เติม s แสดงว่าเป็นพหูพจน์ครับ เห็นไหมครับก็เหลือ2ตัวนะครับง่ายๆเลยเติม s เห็นไหมครับ แสดงว่า needs เนี่ยต้องเติม s นะครับที่เหลือเขาทำหลอกมาหมดเลยเพราะเราไปแปลความหมายว่ากลุ่มเนี้ยคือประธานเป็นพหูพจน์นะครับกริยาก็เลยเป็นพหูพจน์ตามไปด้วยทำให้เขาหลอกเราได้นะครับจริงๆแล้วเป็นเอกพจน์ครับคือดูแค่เจมคนเดียวนะครับก็ needs to move นะครับนะครับมีทริคไหมดูสิ มีครับนี่ครับ need to ตามด้วยช่องที่1นะครับ เป็นกริยานะครับแท้ต้องใช้ do does มาทำเป็นปฏิเสธและคำถามนะครับ need ตามด้วยช่อง1 needn't นะครับกรณีที่เป็นกริยาไม่แท้ก็คือกริยาช่วยนะครับ need จะตามด้วยกริยาช่องที่1เฉยๆไม่มี to คั่นนะครับ a few boys นะครับเด็ก 2-3 คน few boys แทบไม่มี little milk นะ a little milk แปลว่าน้อยแต่ little milk เฉยๆมันจะแปลว่าแทบไม่มีนะครับ ถัดไปครับ Everybody studying in Dr. Tony's class by noon ข้อนี้นะครับเรามาแปลโจทย์กันก่อนเนาะ Everybody ทุกๆคน studying in Dr. Tony's class นะครับ อันนี้นะครับลดรูปอีกแล้วครับเป็น present participle phrase นะครับซึ่งลดรูปมาจาก relative clause จริงๆต้องเป็นว่า everybody who was studying นะครับ who was studying in Dr. Tony class นะครับผู้ซึ่งกำลังเรียน ในชั้นของดร.โทนี่นะครับจุดจุดจุด at noon by noon ก่อนเที่ยง เอ๊ะทำอะไรนะ Asked to submit his homework are asked to submit their homework is asked to submit his or her homework Is asking to send their homework นักเรียนดูนะครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนอย่าลืมว่า everybody เป็นเอกพจน์นะครับ เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะถือว่าเป็นเอกพจน์ กริยาที่ตามมาจะต้องเป็นเอกพจน์ไปด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นักเรียนเป็น clause ขยายเป็นวลีขยายไม่เกี่ยวนะครับ ดู everybody คนเดียวเลยนะครับ ดังนั้นกริยาตัวนี้จะต้องเป็นเอกพจน์ ข้อใดเป็นพหูพจน์ตัดทิ้งตรึบข้อนี้เพราะเป็นพหูพจน์ are asked นะครับ เป็น passive นะครับถูกขอให้ส่งการบ้านของพวกเขาตัดทิ้งไปเลยเพราะเป็น are everybody นะครับ เหลือโอ้เอกพจน์หมดเลย แต่คราวนี้มาดูความหมายครับนักเรียน ask to ask to แปลว่าขอ ขอส่งการบ้านของพวกเขา อ้าว ตกลงใครใครเป็นคนส่งให้ส่งครับ นักเรียนขอส่งหรือครูโทนี่ให้ส่ง แน่นอนครับ มันต้องเป็นครูโทนี่ให้ส่ง เมื่อให้ส่งมันก็ต้องเป็น passive นะครับ ดังนั้นข้อแรกตัดทิ้งไป ข้อถัดมาครับ is asked to submit his or her homework กับ is asking ข้อนี้เป็นกำลัง ส่วนข้อนี้ถูก แน่นอนครับ everybody กำลังขอ กำลังขอส่งการบ้านพวกเขาไม่น่าจะใช่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้กำลังขอครับ แต่มันเป็นการถูกขอให้ส่งการบ้านของพวกเขานะครับ ask to แปลว่าขอให้ทำนะครับ ask for ขอสิ่งของนะครับ เป็นลักษณะอย่างนั้น เรามาดูกันนะครับ ข้อ 22 submit ยื่นส่ง present simple passive ครับ ประธานบวก is am are บวกกริยาช่องที่ 3 นะครับ เป็น passive ครับนะ แปลว่าถูกกระทำถัดมาครับข้อ 23 นะครับ When I was young, I used to. When I was young, I used to. เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กนะ ฉันเคยused to ตามด้วยกริยาช่องที่อะไรนะ hide and seek with my friend ซ่อนแอบกับเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยต้องการอะไรเนี่ย ต้องการกิริยา ไม่แท้ มี play, played, playing แล้วก็ be played ข้อนี้ครับนักเรียน ข้อนี้นะครับ พิจารณาง่ายเลยนะครับ used to used to นะครับ มันตามด้วยกริยา ed ไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับ used to be play เอ๊ะ play นะครับ play เนี่ย ต้องแปลว่าถูกเล่นไหมครับ ฉันถูกเล่นเป็น passive เหรอ ฉันถูกเล่น hide and seek ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ passive นะครับ แล้วก็ไม่ใช่กริยาช่องที่ 2 ด้วย ดังนั้นเป็น 1 ใน 2 ระหว่าง playing กับ play วิธีดูครับนักเรียน ถ้านักเรียนเห็นข้างหน้านี้เป็น get เป็น verb to be is am are was were ก่อน used ให้เลือก ing ครับ เพราะมันแปลว่าเคยชินนักเรียน แต่ถ้าเป็น used to ตัวนี้มันแปลว่าเคยเฉยๆ ดังนั้นมันจะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 ครับ เมื่อฉันยังเด็กนะ ฉันเคยเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนะครับไปดู trick สิ23 ครับ นี่ครับตรงนี้ used to ตามด้วยช่องหนึ่งแปลว่าเคย แต่ used to have a lot of money เป็นต้น ฉันเคยมีเงินมาก be used to บวก ing แปลว่าเคยชิน อย่างเช่น I was used to drinking warm water ฉันเคยชินกับการดื่มน้ำอุ่น get used to เหมือนกัน แปลว่าเคยชินเหมือนกัน แล้วก็ be accustomed to นะครับ ก็แปลว่าเคยชินเหมือนกัน We were accustomed to talking loud เคยชินกับการพูดดังๆ นะครับนะครับ ข้อนี้นะครับนักเรียน nobody has received any update new from principal นะครับ ข้อนี้นะครับเป็น question tag นักเรียน สูตร question tag ว่าไงครับ ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังเป็นกริยาช่วยนะครับ กริยาช่วยเฉยๆ ไม่ใช่ปฏิเสธนะครับ กริยาช่วยตามด้วย pronoun แต่ถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังจะเป็นกริยาช่วยปฏิเสธย่อนะครับ ต้องเป็นสายย่อเท่านั้น และตามด้วย pronoun ข้อนี้ถามครับ เป็นประโยคปฏิเสธหรือบอกเล่าครับ อุ๊ยรูปร่างมันเหมือนบอกเล่าเนาะ ไม่ครับนักเรียน nobody ครับ การทำเป็นปฏิเสธไม่จำเป็นต้องเป็นที่รูปกริยา บางครั้งเป็น adverb ก็ได้ อย่างเช่นพวก seldom hardly นะครับrarely never พวกนี้นะครับ หรือทำที่คำนามก็ได้ อย่างเช่นคำว่า none คำว่า nobody nothing พวกนี้จะทำให้ประโยคเป็นปฏิเสธอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นประโยคนี้เป็นปฏิเสธครับ ข้างหลังต้องเป็นรูปของบอกเล่ามาดูกัน has he เอ้ย น่าสน haven't they เออเห็นไหมปฏิเสธซ้อนปฏิเสธไม่ได้ ข้อนี้ตัดทิ้งเลยมะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ต่อมาครับ have they เอาไว้ก่อน แล้วก็ hasn't he นะครับ hasn't ไม่ต้องมาหลอกเลย ตัดทิ้งไป เหลือ2 choice นักเรียน คราวนี้เราจะดูยังไงอะอ่ะ nobody ถ้าใช้ he ใช้ she รู้ได้ไงว่าเป็น he เป็น she ดังนั้นนะครับนักเรียน nobody คำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ everybody somebody ถึงแม้ข้างในมันจะเป็นเอกพจน์ แต่เมื่อใช้เป็น question tag นักเรียนเหมารวมเข่งเลย ดังนั้นข้อที่ถูกคือ have they นะครับ have they นะครับ เพราะมันเป็นปฏิเสธอยู่แล้วเลยต้องเป็นบอกเล่านะครับ ข้อนี้นะครับ trick ครับ ข้อ 24 question tag somebody everybody nobody no one นะครับ แล้วก็somebody ซ้ำนะครับ นามไม่ชี้เฉพาะใดๆนะครับ ให้ใช้กับกริยาเอกพจน์ แต่เมื่อใช้ pronoun they นะครับ ใน question tag นะครับ อย่างเช่น somebody hate me นะครับ don't they เห็นไหมครับ ใช้ they เลยนะ somebody นะครับ แต่จริงๆแล้วมันเมื่ออยู่ในประโยคนะครับ เป็นเอกพจน์เฉยเลย แต่พอเป็น question tag ต้องเป็นพหูพจน์ครับ เพราะเหมารวมนะครับถัดไปครับ 25 จุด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  the pool Timothy got cramped in his calf นะครับ โอ้ เป็นตะคริวที่น่องนะครับ อ้าว ในสระว่ายน้ำนักเรียนครับ สังเกตนะครับ เขาเอา cross ขึ้นก่อนนะครับ เขาเอา cross ขึ้นก่อน แต่ไม่รู้สิ เรามาดูกัน when swim swimming to swim Swam นักเรียนครับ ถ้าลักษณะเอา clause ขึ้นหน้านะครับเป็น clause ขึ้นหน้า เป็น subordinate clause ขึ้นหน้า มันต้องเป็นประโยค มีประธาน มีกริยา มีกรรม ถามว่า choice มีข้อใดที่เป็นประโยคไหมครับ ไม่มีครับนักเรียน เกือบเป็นประโยคคือข้อนี้ when swim ถ้ามี when Timothy swim นะ แหมน่าสนแล้วครับทิป when Timothy swims ถูกแน่นอน แต่นี่มันไม่ใช่ประโยคนะครับนักเรียน มันมาครึ่งครึ่งๆกลางๆ ตัดทิ้งไปเลย ไม่ใช่นะครับ เหลือนี่ครับนักเรียน ข้อนี้นะครับนักเรียน เนื่องจากมันเป็นการลดรูปนะครับ จริงๆ คือบอกว่า when Timothy swim นะครับ มันตัดคำว่า when Timothy ออก มันเหลือแค่ swim แน่นอนครับคำว่า swim ไม่สามารถอยู่ลอยๆได้นะครับ ก็เลยต้องผันให้กลายเป็น gerund และรูปเดียวที่เป็น gerund ในที่นี้ก็คือ swimming ครับนักเรียนนะครับ swimming in the pool มันก็เลยแปลว่าการว่ายน้ำในสระนะครับ Timothy ได้รับเป็นการเป็นตะคริวที่น่องนะครับ
Wow.